บทที่ 20 ดอกทานตะวัน วิ ช่วยดูอีกทีสิ มันเอียงข้างหรือเปล่า ชายหนุ่มที่พนมมือฟังพระสวดอภิธรรม กระซิบบอกภรรยา ไม่หรอกค่ะ คุณก็ วิชุดานึกรำคาญ แต่ตาก็ชำเลืองดูทรงผมให้สามี ชำนาญถามเธอเป็นครั้งที่10แล้ว ตั้งแต่ออกจากบ้านมางานศพ เส้นผมบนหัวที่จงใจหลุดร่วงเป็นวงกลมกลางกระหม่อม ทำให้ชำนาญกลายเป็นคนขาดความมั่นใจในตัวเองมาร่วม2 ปีแล้ว เขาเป็นเช่นนั้นจริงๆ ถ้าย้อนไปสัก5 ปี คุณจะได้เห็นภาพชายหนุ่มผิวคล้ำ ผูกไท มาดนักธุรกิจที่กำลังรุ่งโรจน์ในอาชีพ ชำนาญได้ตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายการตลาด ในบริษัทเล็กๆเมื่ออายุ 27 ปี ด้วยลักษณะเด่นคือ ความกระฉับกระเฉงในหน้าที่การงาน และการรู้จักเข้าสังคม ชำนาญไม่ใช่คนรูปหล่อ หน้าตาออกจะขี้ริ้ว ผิวหน้าปรุเป็นรูนิดๆจากแผลสิววัยหนุ่ม สิ่งเดียวที่ดูดีคือเส้นผมเหยียดตรงสีน้ำตาลดำนิ่มสรวย เขาแต่งงานเมื่ออายุ 29 ปี วัยที่เหมาะกับการเริ่มชีวิตครอบครัว1 ปีหลังจากนั้น ผมของชำนาญก็เริ่มร่วงลงมาอย่างต่อเนื่อง และมีขอบเขตที่แน่นอน คือรูปวงกลมกลางกระหม่อม วิชุดาสังเกตเห็นเป็นคนแรกตอนที่เธอเก็บที่นอนตอนเช้า และพบเส้นผมสามีร่วงติดหมอนหลายสิบเส้น ในเวลา6 เดือน มันก็ร่วงจนเห็นหนังศีรษะชัด แม้ว่ายาสารพัดยี่ห้อ จะถูกโปะลงไปอย่างไม่เสียดายเงิน ชายหนุ่ม กลายเป็นคนที่ขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง ยามจะก้มหัวลงไหว้ใครสักคนก็ไม่กล้าก้มต่ำ ด้วยกลัวว่าคนจะมองเห็นปมด้อย เวลานั่งที่ใดก็ต้องเลือกนั่งชิดผนัง เพื่อไม่ให้ใครเดินผ่านด้านหลัง ของตกก็ไม่กล้าก้มลงเก็บ จะทำอะไรก็ต้องระมัดระวังตัวจนเสียบุคลิก เสียงพระเทศจบแล้ว แขกเรือเริ่มทยอยกลับ ชำนาญออกไปช่วยส่งแขก วิชุดาไม่ได้ไปช่วยเพราะต้องอุ้มลูกน้อยวัย3 เดือนที่กำลังนอนหลับสบายบนตัก ครู่หนึ่ง สามีของเธอก็เดินกลับมา เขาขอให้เธอช่วยยืนยันอีกครั้งว่าผมปลอมที่ทอติดหนังหัว ยังไม่เคลื่อนไปทางไหนจนผิดสังเกต หลานสาวตัวน้อย วิ่งมาตามให้เหล่าญาติพี่น้องไปรวมกัน วิคงไม่ต้องไปนะคะ เป็นแค่หลานสะใภ้ วิชุดาหันมาถามสามี ที่จริงเธอห่วงลูกมากกว่า ไม่อยากขยับตัวให้ลูกตื่น ไปเถอะน่า วิก็รู้อยู่ว่าคุณลุงรักวิมาก ไปรวมกลุ่มให้ครบหมู่ญาติพี่น้องเพื่อจะถ่ายรูปหมู่กันอีก ถ้าไม่ไป เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเล่นตัว สองหนุ่มสาวอุ้มลูกน้อยคนเดียวที่กำลังหลับไปยังเวทีด้านในของศาลาตั้งศพ แสงไฟสีเขียวส้มและแดงกระพริบสลับกันชวนรำคาญ หลังจากญาติรวมกันครบคุณตาเป็นประธานกล่าวไว้อาลัยลุงผู้ร่วงลับเล็กน้อย หลังจากนั้น อาวรวิทย์ที่เป็นนักกฎหมายก็ได้รับมอบซองพินัยกรรมของลุงจากตาเพื่อเปิดอ่าน อาวรวิทย์ฉีกที่มุมซองพินัยกรรมช้าๆ เขาคลี่กระดาษสีขาวแผ่นเดียวขึ้นอ่านเสียงดัง ทุกคนเงียบกริบพินัยกรรมมีความว่า ข้าพเจ้า ได้พบว่า ตนมีอารมณ์หงุดหงิดและคิดถึงความตายบ่อยครั้งโดยไม่ทราบสาเหตุ ในระยะ2 เดือนที่ผ่านมา เกรงว่าจะเป็นลางร้าย และข้าพเจ้าก็มิได้มีทายาทสืบสมบัติ จึงได้ทำพินัยกรรมฉบับนี้ขึ้น ในขณะที่ยังมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ดี เพื่อแสดงความจำนงว่า หากข้าพเจ้านายสมพงษ์พงษ์พินัยวิทย์ ถึงแก่กรรมด้วยเหตุใดๆก็ตาม ให้ทรัพย์สมบัติทั้งสิ้น ตกเป็นของนายชำนาญพงษ์พินัยวิทย์ หลานชายของข้าพเจ้าและภรรยา ชำนาญและวิชุดาตกตะลึง ญาติทั้งหลายหันมามองพร้อมกันด้วยสายตาที่ไม่อาจแปลเป็นอย่างอื่นได้ ความอิจฉาริษยา ดูจะเป็นคุณสมบัติประการหนึ่งของมนุษย์ รถเก๋งซีดานรุ่นปี 85 สีขาวหม่น เคลื่อนเข้าจอดในลานดินร่มรื่นด้วยร่มเงาไทรต้นใหญ่ ในเช้าวันเสาร์ที่สดใส นกกางเขนบ้านสีขาวดำร้องระเริงที่ยอดไม้ เสียงปลาช่อนฮุบเหยื่อดังโผงสะท้อนบรรยากาศบ้านสวนได้เป็นอย่างดี สองสามีภรรยาและลูกน้อยในอ้อมแขน ก้าวลงจากรถด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม รถกระบะ6 ล้อที่จ้างตามมาบีบแตรเบาๆเป็นเชิงถามว่าจะให้จอดที่ใดชายหนุ่มเดินนำทางให้ไปจอดชิดหน้าบ้านไม้ทรงโบราณขนาด2 ชั้น ขณะที่หญิงสาวอุ้มลูกหลบแดดอ่อนใต้เงาไม้ชำนาญช่วยคนขับและเด็กที่จ้างมาขนเครื่องเรือนและข้าวของเครื่องใช้ลงจากรถซึ่งก็ไม่มีอะไรมากนักหรอก ตู้เย็น5 คิว หม้อหุงข้าวชุดโซฟา ทีวี20 นิ้วพัดลมตั้งโต๊ะ เครื่องซักผ้าแบบไม่อัตโนมัติที่มากหน่อย ก็คงจะเป็นเสื้อผ้าเครื่องครัว และของกระจุกกระจิก และเช่นเคยเขาเอามือจับวิกผมบนหัวตัวเองบ่อยครั้งด้วยความกังวลว่า ผมปลอมที่ถักไว้จะขยับเสียทรง ชำนาญตัดสินใจย้ายครอบครัว จากบ้านที่ผ่อนมาอยู่ที่บ้านครึ่งตึกครึ่งไม้2 ชั้นแห่งนี้มันเป็นสมบัติที่ลุงผู้ล่วงลับมอบให้ตามพินัยกรรม แม้บ้านจะไม่ใหญ่โตและค่อนข้างโทรม รูปทรงหรือก็เชย เพราะสร้างตั้งแต่ครั้งเจ้าของบ้านยังเป็นหนุ่ม แต่ชำนาญก็พอใจที่จะทิ้งทาวน์เฮาส์ในย่านสลัม ด้วยเหตุผลมากมาย เงินเดือน 25,000 ของชำนาญ ถูกแบ่งไปเพื่อผ่อนทาวน์เฮาส์ขนาด24 ตารางวาที่บางบัวทองเดือนละ 10,000 ผ่อนรถมือสองอีกเดือนละ 6,000 เหลือให้ใช้จ่ายกันอย่างกระเบียดกระเสียนเพียง 9,000 บาทสำหรับ3ชีวิตวิชุดาเองก็ลาออกจากงานตั้งแต่ท้องได้5 เดือนกว่าแล้ว จึงสมเหตุสมผลอย่างยิ่ง ที่จะประหยัดเงินเดือนละหมื่นจากการผ่อนทาวน์เฮาส์ และย้ายมาอยู่ในบ้านสวนเนื้อที่เกือบ2 งานแห่งนี้ แม้วิชุดายังกลัวกลัวอยู่ ที่ต้องมาอาศัยในบ้านที่มีคนเพิ่งฆ่าตัวตายไปไม่ถึงเดือน ไม่มีใครตอบได้ว่า ทำไมลุงสมหมายจึงคิดฆ่าตัวตาย เพื่อนบ้านพบร่างของเขา นอนตายอยู่ในห้องทำงาน มือหนึ่งกำพู่กัน อีกมือหนึ่งกำมีดพก ที่ข้อมือมีรอยปาดลึกตัดเส้นเลือดแดงขาดกระจุย แพทย์ลงความเห็นว่า เป็นการฆ่าตัวตายโดยไม่ต้องสงสัย สาเหตุอาจเกิดจากการฟุ้งซ่าน ผู้ตายอาจมีปัญหา แต่ไม่อาจระบายออกเพราะอาศัยอยู่คนเดียว ญาติบางคนสงสัยว่าเขาอาจตรวจพบว่าตนเป็นเอดส์จึงชิงฆ่าตัวตายลาโลก แต่ใครจะพูดอย่างไรก็ช่างเถอะ ชำนาญคิดว่าตัวเองตัดสินใจถูกแล้วที่อพยพครอบครัวมาอยู่ที่นี่ หลังจากรถหกล้อจากไป วิชุดาเอาลูกเข้าไปในบ้าน เธอจัดเปลและตั้งกระติกผ้าอ้อมตะกร้าในมุมเล็กๆสำหรับเลี้ยงลูก ชำนาญขึ้นไปเตรียมห้องนอน เขาเอาที่นอนเก่าออก เพราะรู้ว่าวิชุดาไม่กล้านอนบนที่นอนคนตาย ทั้งสองก็ช่วยกันจัดข้าวของเข้าที่จนดึกทุกอย่างจึงลงตัว สองสามีภรรยาหลับไปด้วยความเหนื่อยล้า ดีที่ลูกน้อยไม่กวนมาก และรุ่งขึ้นเป็นวันอาทิตย์ ลุงตายที่ห้องนี้ ชำนาญเปิดห้องทำงานข้างบันไดชั้นบนให้ภรรยาดูในเช้าวันรุ่งขึ้น เดี๋ยวผมทำความสะอาดเอง เขาอาสาเพราะรู้ว่าเธอกลัว วิชุดากวาดสายตาไปตามพื้นไม้ลงแฉลกเป็นเงา แล้วถอนใจเฮือก โชคดีที่ไม่มีคราบเลือดอย่างที่เธอจินตนาการ แม้กระนั้น ขนก็ยังลุกสู้ เมื่อคิดว่าเคยมีร่างชายคนหนึ่งนอนคว่ำจมกองเลือดอยู่ตรงหน้าเมื่อ2 อาทิตย์ที่ผ่านมา เขานอนตายเกือบ2 วัน จนร่างพองกลมเมื่อเพื่อนบ้านมาพบศพ แสงจากกระจกฝ้าลายไทยแบบโบราณ ส่องให้เห็นชั้นวางหนังสือทำด้วยไม้มะค่าลายสวยติดผนัง มันเป็นชนิดที่ต้องสั่งทำโดยเฉพาะ หนังสือศิลปะและสารคดีวางเรียงเป็นระเบียบ ที่มุมห้องมีกรอบภาพงานเพ้นท์ดรออิ่งลายไทย และภาพสีน้ำวางซ้อนกันหลวมๆยาวตามผนังส่วนใหญ่เป็นภาพเหมือนจริง ที่ผนังมีภาพชุดดอกบัวสีหวานติดประดับ4ภาพ สะท้อนลักษณะธรรมชาตินิยมของเจ้าของบ้าน เข้ากับบรรยากาศหน้าต่างกระจกที่มองออกไปเห็นต้นไทรใหญ่ ทอดรากลงในหนองน้ำใส นกใหญ่น้อย ส่งเสียงเจี๊ยวจ้าวแย่งลูกไทรสุกที่ขัดกับบรรยากาศห้อง คือเฟรมขนาดใหญ่ วางอยู่บนขาตั้งกลางห้อง จานสีและพู่กัน ตกกระจัดกระจายอยู่ตามพื้น เราเชิญพระมาสวดดีไหมคะ หรืออย่างน้อยก็เอาพระพุทธรูปมาบูชาไว้บนหิ้งสักองค์ก็ยังดี เธอยอมรับว่ากลัว ผมคิดไว้แล้วจ้ะ ไว้สิ้นเดือนจะนิมนต์พระมาขึ้นบ้านใหม่ เขาดึงเธอเข้ามากอดเบาๆหลังจากที่วิชุดาออกไปเตรียมอาหาร ชำนาญก็เก็บกวาดห้องทำงาน ซึ่งจัดวางไว้อย่างเป็นระเบียบ สมกับเป็นบ้านของจิตรกรมีชื่อ ชายหนุ่มยืนดูภาพบนขาอย่างกลางห้องด้วยความสนใจ มันเป็นภาพสีน้ำมันที่เพิ่งเขียนไปบางส่วน ดูออกว่าเป็นรูปดอกทานตะวันขนาดใหญ่ ลักษณะภาพใช้สีรุนแรง กลีบดอกหยาบกระด้าง บางกลีบมีสีแห้งเกรอะกรังเป็นก้อน เกสรดอกตรงกลางยังว่างเปล่า ดูๆไปก็คล้ายเขียนอย่างไม่ตั้งใจ หนุ่มผมบางไม่ใช่นักวิจารณ์ภาพ แต่เขาก็รู้สึกทะแม่ง เพราะภาพดอกทานตะวันนี้ แตกต่างโดยสิ้นเชิงจากภาพฝีมือลุงสมหมายที่ติดประดับทั่วบ้าน ปกติลุงของเขาเขียนภาพนิ่มและหวาน คนก็ดูเป็นคนไม่หยาบกระด้างอย่างที่เห็น ราวกับว่าภาพที่ตั้งอยู่ตรงหน้า ไม่ใช่ภาพฝีมือของลุงเขากระนั้น ชำนาญก้มลงเก็บของที่ตกตามพื้น ลุงอาจดิ้นทุรนทุรายจนพู่กันตกกระจัดกระจาย หรือตำรวจอาจชนตกตอนมาชันสูตรศพก็เก็บจานสีและพู่กันวางบนตั่งเล็กข้างเก้าอี้ มีกล่องเงินรมควันดำขนาดยาวเกือบ2 คืบวางอยู่แล้ว ตัวกล่องมีลายดุนเดินเส้นด้วยอัญมณีหลากสี ลักษณะเป็นของมีราคา ชำนาญเปิดดูด้วยความแปลกใจ ภายในกล่องบรรจุด้วยขวดแก้วเนื้อดีเล็กๆที่มีฝาทำด้วยแก้วเจียระไนเปล่งประกายแวววาว10 กว่าขวด ขวดแก้วทั้งหมด บรรจุด้วยสีเหลืองแดงม่วงฟ้า และสารพัดสีที่ล้วนแต่สดใสและร้อนแรงชำนาญหยิบขวดเจียระไนขึ้นมาดูด้วยความสนใจ แสงจากกระจกฝ้า ส่องผ่านจุกขวดเกิดเป็นสีรุ้งสวยงาม มีพู่กันอันหนึ่งตกอยู่ที่พื้น ขนาดของมันเท่านิ้วก้อย ด้ามทำด้วยไม้สีดำสนิท มีสีติดอยู่ที่ปลาย ชายหนุ่มก้มลงหยิบ ความรู้สึกแปลกๆเกิดขึ้นเมื่อแรกสัมผัส วิชุดาเตรียมอาหารเสร็จ เธอเข้ามาเรียกชายหนุ่มไปทานอาหารเที่ยง ชำนาญกำลังง่วนอยู่กับการผสมสีในมือถือพู่กันสีดำสนิท คุณเขียนรูปเป็นกับเขาตั้งแต่เมื่อไหร่นี่ เธอล้อเลียน ชำนาญมีท่าทีหงุดหงิด คืนนั้นหลังจากภรรยาและลูกหลับไปแล้ว ชำนาญนอนกระสับกระส่ายอยู่คนเดียวบนเตียง ดวงจันทร์ข้างขึ้นขยับตัวพ้นกลุ่มเมฆสีเงินยวง มันสาดแสงอ่อนโยนเร้นลับ ครอบคลุมบ้านสวนที่แสนสงบ เสียงน้ำค้างหยดเปาะแปะเบาๆภายนอกหน้าต่าง เขานอนไม่หลับ ชำนาญนึกหงุดหงิดรำคาญผมปลอมที่ถักทำติดกับหนังหัว และผ่านน้อยใจโชคชะตาที่เกิดมาอาภัพเส้นผม มันจะทำให้บุคลิกของคุณดีขึ้น ไม่มีผลเสียอย่างไรเลย เมื่อไม่ต้องการก็ถอดออกไปเลย นั่นคือข้อมูลที่พนักงานขายบอก คุณสามารถว่ายน้ำออกกำลัง แม้กระทั่งสระผมได้โดยที่คนรอบข้างไม่รู้เลย ว่ามันคือผมปลอม ชำนาญยอมจ่ายเงินถึง 23,000 แล้วเซ็นสัญญารับบริการเป็นเวลา3 ปี ตอนใหม่ๆมันก็ดูดีมาก เส้นผมเดิมที่มีหลอมแหลม ถูกคลุมด้วยตาข่าย และผมเดิมก็ถูกผูกเข้ากับตาข่ายทอปนกับผมปลอม ดูแนบเนียนดี แต่หลังจากนั้น2 เดือน เมื่อผมจริงยาวขึ้น ตาข่ายที่คลุมไว้ ก็เริ่มห่างออกจากหนังหัว ผมปลอมกับผมจริงเริ่มแยกจากกัน ชายหนุ่มต้องไปรับบริการทอกระชับอีกครั้งละ 1,600 บาท ตามมาด้วยการซ่อมผมบางส่วนที่หลุดไปร่วมหมื่น และน้ำยารักษาผมปลอมอีกกล่องละ10,000นั่นเล่า มันทำเอาชายผู้อับโชคแทบจะคลั่ง ยังไม่ต้องกล่าวถึงหนังหัวที่เริ่มคันเพราะความหมักหมม สิ่งน่ารำคาญและค่าใช้จ่ายมากมายที่ตามมาทั้งหมด คือข้อมูลที่ทางบริษัทไม่เคยบอกให้เขาได้รับรู้เลยแต่แรก ชายหนุ่มโกรธตัวเองที่ถูกต้ม ทั้งที่ตนอยู่ในยุทธจักรค้าขายมานาน หลังจากนอนกระสับกระส่ายอยู่นาน ท้ายสุด เขาก็ลุกจากเตียง เดินลงไปยังห้องทำงาน เขาหยิบพู่กันสีดำมาละเลงภาพดอกทานตะวัน ด้วยอารมณ์อันรุนแรง ความรู้สึกเริ่มดีขึ้น จนเกือบตี 3ชายหนุ่มจึงกลับมานอนและหลับเป็นตาย หลังจากนั้นทุกดึก ชำนาญจะใช้เวลาหมกมุ่นอยู่ในห้องเขียนภาพ ดอกทานตะวันเริ่มมีชีวิตด้วยสีที่ร้อนแรงจากขวดแก้วเจียระไน เขาปาดพู่กันอย่างช้าๆแต่มั่นคง ปาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนสีเป็นก้อนหนา ความทุกข์ในใจทั้งมวล ถูกกระตุ้นให้รุนแรงด้วยพลังอันเร้นรับเขากลายเป็นจิตรกร ที่เปี่ยมด้วยพลังในการถ่ายทอดอารมณ์ลงสู่ผืนผ้าใบไม่รู้จบสิ้น วิชุดา เริ่มสงสัยอย่างจริงจังว่า สามีของตน เรียนรู้การเขียนภาพได้อย่างไร วันเวลาผ่านไป ชำนาญหงุดหงิดและเหม่อลอยมากขึ้น เขาเริ่มไม่สนใจลูกน้อย บางครั้งก็โพล่งขึ้นมาว่าเบื่อโลก เบื่อชีวิต จนวิชุดาต้องอุ้มลูกไปอยู่เป็นเพื่อนเวลาวาดรูป แต่สิ่งที่ได้รับคือคำตวาดและด่าหยาบคายจนเธอต้องถอยร่นออกมา บางครั้งชำนาญก็ตัดพ้อว่าเธอกำลังจะมีคนรักใหม่ เพราะเขาหัวล้าน ความเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว จนเธอรับไม่ได้ วิชุดาแอบร้องไห้คนเดียว ชำนาญรู้ตัวแล้ว ว่าเขาคือจิตรกรผู้ยิ่งใหญ่กลับชาติมาเกิด วิชุดาช่างไม่รู้คุณค่าของภาพดอกทานตะวันที่เขาวาดเอาเสียเลย เธอเยาะเย้ยถากถาง เธอไม่เห็นค่าของสามี คงเป็นเพราะเขาหัวล้าน เวลาคิดอย่างนี้ครั้งใด เขาจะรู้สึกคันที่หนังศีรษะใต้ตะข่ายที่คลุมหัวอยู่ ชำนาญจะเอาด้ามพู่กันสีดำสนิทสอดเข้าไปเกาบ่อยขึ้น และแรงขึ้น จนบางครั้งมีเลือดติดออกมา เลือดเหรอ เลือด ชายหนุ่มรู้สึกสะใจ และอยากทำอะไรสักอย่างให้วิชุดาเห็นค่าของความรักที่เขามีต่อเธอ ตัดหูดีไหม ตัดหูไปวางที่เตียงเธอจะได้รู้ว่า เรารักเธอจริง ชายหนุ่มสับสนและอารมณ์แปรปรวนมากขึ้นเรื่อยๆบางครั้งเขาเข้านอน 2:00 หรือ 3:00 วิชุดาเฝ้ามองด้วยความกังวล เธอถึงกับออกปากในคืนหนึ่งว่า เขาควรจะไปหาจิตแพทย์สักครั้ง ชำนาญร้องไห้โฮเหมือนเด็กๆพึมพำแต่ว่าไม่มีใครเข้าใจเขาเลย มือกระตุกผมปลอมและผมจริงที่ปนกันอยู่บนหัวออกทีละเส้น วิชุดาตะลึงกับภาพตรงหน้า เขาเปลี่ยนไปอย่างเหลือเชื่อ เธอไม่รู้ว่าอะไรเป็นเหตุ ความแปรปรวนในอารมณ์ส่งผลกระทบถึงการงาน ชำนาญถูกลูกค้าโทรมาฟ้องบริษัทเรื่องการพูดจาหยาบคาย สิ่งเหล่านี้กดดันชายหนุ่มเพิ่มขึ้น วันถัดมาบริษัทถักทอเส้นผมก็แจ้งความดำเนินคดีชำนาญในข้อหาบุกรุกข่มขู่คุกคามพนักงานเจ้าหน้าที่ของบริษัท วิชุดาต้องวิ่งหาหลักทรัพย์ประกันตัวสามีออกมา และในคืนวันเพ็ญ ชำนาญกลับมาถึงบ้านเกือบ3 ทุ่มด้วยดวงตาแดงก่ำมีกลิ่นเหล้าโชยจากร่าง เขาตรงขึ้นไปห้องทำงาน โดยไม่แยแสภรรยาที่ยืนรอด้วยความห่วงกังวล วิชุดารู้ล่วงหน้าแล้วว่าสามีถูกไล่ออกจากงาน ชายหนุ่มหายเข้าไปในห้องทำงาน โดยไม่พูดอะไรทั้งสิ้น ขณะที่ภรรยาเดินไปเดินมาพร้อมลูกน้อยในอ้อมแขนอยู่หน้าห้อง ความเงียบครอบคลุมอยู่ระยะหนึ่ง แล้วก็มีเสียงหยิบขวดสีดังกุกกัก เสียงบ่นพึมพำ สลับด่าทอดังออกมาจากห้องเหมือนเขากำลังคุยกับใครบางคน วิชุดาตัดสินใจผลักประตูเข้าไป สามีของเธอยืนหันข้างอยู่หน้าภาพดอกทานตะวัน ในมือถือพู่กันสีดำ แสงไฟจากโคมดวงเล็กทำให้เขาดูลึกลับ มองออกไปนอกหน้าต่างเห็นต้นไทรใหญ่ทะมึนอยู่ในความมืด ชำนาญหันร่างกลับมาดูเธอช้าๆ ในตาแดงก่ำด้วยเพลิงโทสะคู่นั้น ไม่ใช่ของสามีเธอเด็ดขาด นางแพทย์สยา เข้ามาแล้วก็ดี แกกำลังจะทิ้งข้าไปใช่ไหม เพราะข้าไม่มีสมบัติอะไร เขาเอามือดึงหนังหัวจนเส้นผมหลุดติดมือมา สองตาเหลือกขึ้น แกรังเกียจที่ข้าหัวล้าน เขากำมือขยุ่มผม และกระตุกอย่างแรง ผมจริงผมปลอมหลุดติดมือทั้งผืน ชายหนุ่มกำลังคลุ้มคลั่ง เขาถอยร่างไปที่หน้าต่างช้าๆอย่าค่ะชำนาญ คุณจะทำอะไรคะนั้น ไม่มีใครรักข้าเลย เขาเปิดหน้าต่างอ้าออกจนสุด วิรักคุณค่ะ ลูกของเราก็รักคุณ เธอก้าวตามช้าๆอย่าโดดลงไปนะคะดูลูกของเราสิคิดถึงลูกสิคะ ชำนาญขึ้นยืนบนขอบหน้าต่างกระจก สองตาหลับสนิท มือกำพู่กันไว้แน่น เขาหัวเราะดังขึ้น ดังขึ้น วิชุดาร้องกรีด หลังจากงานศพของสามี วิชุดาก็ย้ายกลับไปอยู่กับพ่อแม่ที่ต่างจังหวัด เธอไม่อาจทนอยู่ในบ้านที่สามีและลุงของเขาฆ่าตัวตายในเวลาไล่เลี่ยกัน ปีต่อมา เธอก็ประกาศขายบ้านหลังนั้นในราคาต่ำๆเพียงเดือนเดียวหลังประกาศ ก็ได้รับการติดต่อทางโทรศัพท์นัดหมายจากลูกค้าเพื่อดูบ้าน เธอจึงต้องเข้ามาเปิดบ้านทำความสะอาดอีกครั้ง กาลเวลา1 ปีที่ผ่านไป ช่วยรักษาแผลใจที่เจ็บช้ำลงไม่น้อย บ้านสวนยังคงร่มรื่นเหมือนเดิมหญ้าแฝกริมทางขึ้นรกตา คงต้องจ้างคนมาช่วยถาง นกกางเขนที่ต้นไทรมีสมาชิกเพิ่มขึ้น เสียงเจี๊ยวจ้าวทางโน้นบ้างทางนี้บ้าง ตัวบ้านออกจะโทรมและมีฝุ่นจับขอบหน้าต่าง แต่ก็สมราคาที่ตั้งไว้ เงินที่ได้จากการขายบ้านจะช่วยจุนเจือเธอและลูกได้อีกนาน วิชุดาเปิดบ้านเข้าไป อยากย่ายจับเป็นแนวตลอดทาง เธอเดินขึ้นไปสำรวจข้างบน ในห้องทำงาน ภาพดอกทานตะวันยังตั้งตระหง่านอยู่กลางห้อง พู่กันสีดำตกอยู่ที่พื้น กระจกหน้าต่างแตกกระจายยังไม่ได้รับการซ่อมแซม เธอน้ำตาไหลเมื่อคิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับสามี ภาพดอกทานตะวัน ดูจะเป็นสิ่งเดียวที่สามีได้พยายามทุ่มพลังกายและใจ วาดมันต่อจากลุงของเขา แวบหนึ่งของความคิด เธออยากจะนำมันกลับไปเก็บไว้ที่บ้านต่างจังหวัด อย่างน้อยเมื่อลูกโตขึ้น เขาจะได้เห็นภาพอันเป็นตัวแทนของบิดา เธอเดินเข้าไปดูอย่างพินิจ แล้วก็พบว่าภาพดอกทานตะวันยังมีตำหนิอยู่หลายแห่ง เกสรกลางดอกยังไม่ได้แต่งแต้ม มันดูท้าทายให้เขียนเพิ่ม ลองดูสิ เขียนไม่ยากหรอก มีเสียงกระซิบจากที่แสนไกล เธอไม่คิดว่าเธอจะเขียนเติมได้ เพราะเธอไม่มีความรู้เรื่องเขียนภาพเอาเสียเลย มีพู่กันสีดำอันหนึ่งตกอยู่ที่พื้น เธอก้มลงหยิบ แล้วความคิดก็เปลี่ยนไป เธออยากลองวาดภาพดูสักนิด ความทุกข์ทั้งมวลเลือนหายไป เมื่อเธอลองแต้มสีอันร้อนแรง ลงบนผืนผ้าใบ เธอรู้แล้วว่า จะวาดภาพได้อย่างไร